เขาได้เงิน40 ล้านในการที่มาดูแลน้องๆ40 คนเนี่ยดูอาจารย์ให้เห็นนักข่าวคือแบบอย่างเงี้ยเอามาสัมภาษณ์ได้เลยมา
โอเคอาจารย์พอจำได้ใช่ไหมไอคลิปพญานาค
จำได้เลยแม่จำเพิ่งอาทิตย์แล้ว
อ่า2 วันที่แล้ว
ไปนะ ถูกไหม
5 4 3 2อาจารย์ครับ คลิปเมื่อ2 วันก่อนอาจารย์ลงคลิปไว้เนี่ยมันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลื้อยไปตามพื้นข้างหน้า มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยแล้วเขามาจากไหนอะไรยังไง
คือผมจังหวะผมลืมแล้วเพราะว่าผมพูดถึงเยอะแต่ว่าเขาเนี่ยโดนคนบอกว่าเขาโดนคุณไสย
เออ
มีของ
ครับ
ต้องไปแก้อะไรต่างๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้โดนคุณไสยเขาไม่ถูกของเขาไม่ถูกสิ่งที่ไม่ดีแต่เขาเป็นคนเนี่ยที่มีองค์เรียกว่าคนมีองค์มีสายยานพญานาคอยู่ในตัว
เออ อืม
คือเขาพยายามที่บอกว่าแอนตี้ต่อต้านที่เขาบอกเขาไม่อยากเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่ของที่ไม่ดีแต่มันคือของดีแต่ถ้าเกิดบูชาถูกเนี่ยเขาก็จะรวยเขาก็จะดีเขาก็เลยมาเลื้อยอย่างเงี้ยมาเลื้อยคือด้วยความที่ผู้หญิงมันดีคือผมปลุกมา
อืม อ๋อ
เสร็จเขาเลื้อยคือเขาพยายามที่ว่าจะไม่อยากเป็นแบบนี้ เขาอายคน
อ๋อ
เขาไม่อยากจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเขาหนีไม่ได้นะ
เออ คือจริงๆเขาอยู่ในร่างคนอยู่ๆมันก็ออกมา
ถู
เหมือนอยู่กับอาจารย์
กใช่คือทุกคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาโดนผีเข้า
เออเออเออ
เขาถูกคุณไสย
ครับพี่
เขาโดนใครทำหรือเปล่าเหมือนงูเขียวเขาใส่สีเขียวมาสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่นะมันคืออดีตชาติเขาที่ว่าเขาเกิดในเมืองบาดาล
ครับพี่ อ๋อ
สุดท้ายเนี่ยเขาเกิดมาในชาตินี้อาจจะหมดบุญหมดกรรมต่างๆเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่าเขามีอดีตชาติคือว่าเขาอยู่ในเมืองบาดาลเนี่ยเขาเลยมาเลยอย่างเงี้ยให้เขาเห็นว่าเฮ้ยบอกว่าเขาหมดเงินไปหลายตังค์นะจากที่อื่นว่าเขาต้องรักษาหรอกมึงไม่ต้องรักษาหรอกมึงคือคนที่มีองค์หรือคือคนที่มีญาณคือสายยานของพญานาค
เออ เออ เออ
จบ
แล้วต้องฉีดน้ำแล้วก็เห็นอาจารย์บอกว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาคือเรียกเข้ามาไหนเรียกเข้ามา
ก็คือเรียกคือผมเป็นคนปลูกเสร็จผมเรียกเข้ามาเพื่อเรียกคือผมต้องการแสดงเห็นว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวเนี้ยก็เขาเนี่ยไม่ใช่ของไม่ดีแต่มันคือของที่ดี
เออ เออ
ของไม่ดีปุ๊บเนี่ยมึงก็มาเต้นรำผมเปิดเพลง
เออ
ให้เขามารำตามจังหวะเพลงว่าพญานาคชอบ ร้องเพลงเสียงแคน
อ๋อ
เพลงแคนเพลงอีสานเนี่ยเขาชอบมากถูกไหมพญานาคเนี่ยมีหลายตระกูลตระกูลน้ำบกบนฟ้าอะไรหลายอย่างมากหลายสีถูกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยพญานาคไม่ชอบน้ำมันคนมองว่าเป็นงูเขียวอะไรต่างๆก็ว่านไปแต่สุดท้ายเนี่ย
ครับครับ เออเออ เออ อ๋อ
มึง กลไกของการเกิดเนี่ยเยอะแยะมากมาย
เออเออ
ชั้นฟ้าชั้นดินชั้นบาดาล
ครับ
มึงเคยเกิดเป็นชั้นบาดาลมึงกลับมาปั๊บมันก็มีอะไรหลายอย่างสัญญาที่ว่าคอยปรักรักษาผมเลยบอกว่าเฮ้ย
ครับ
มึงไม่ต้องหมดเงินหลายตังค์แล้วนะมึงไม่มีอะไรไม่ได้โดนของแต่ว่ามึงคือร่างทรงมึงคือคนที่มีญาณพญานาค
เออ อ๋อ
ใช่
แล้วที่เขามาหาเนี่ยเหมือนเขาก็อยากประสบความสำเร็จด้วยอยากอย่างนู้นอย่างนี้
ใช่ อยากรู้อยากอะไรต่างๆแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็บอกเขาว่าอันนี้คำตอบนะ ไม่มีใครสามารถที่จะ ช่วยมึงได้
เออ
ใช่ไหมกูปลุกมาเพื่อเห็นว่ามึงเลื้อยมึงลำมึงไม่ใช่ว่าร้องโวยวายเหมือนโดนผีเข้า
อ่า อ๋อเข้าใจละ
แต่ถ้าเกิดโดนผีเข้าเนี่ยมึงจะร้องโวยวาย
ก็คือให้เขารู้ตัวเองว่าเขาเป็นอะไร
ใช่ มึงคือเป็นใครแล้วมึงจงไปบูชาคือผลหมากรากไม้
อ่า อืม
ใช่ไหมบุหรี่หมากพลูผลไม้เจ็ดอย่างพญานาคจะไม่กินเนื้อจะกินแต่ผลไม้
ครับ อาจารย์ครับคือที่ทำพิธีเห็นบอกว่าอ่า ไอ้แท่นตัวเนี้ยเพิ่งย้ายมาเนี่ย
พวกย้ายมาจากบ้าน
อาทิตย์ก่อนอ่ะ2 อาทิตย์ก่อนอะไรยังไงเป็นอะไรเหรอ
คือเป็นท้าวเวสสุวรรณในปางของผมที่ผมแบบไม่เหมือนใครในโลกนะ
ครับ
ถ้าเกิดได้ดูว่าแผ่นท้าวเวสสุวรรณของผมเนี่ยคือสิ่งที่เกิดจากนิมิตของผม
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วผมก็คือลงมือในการสร้างผมไม่ได้สร้างยักษ์ก็วัดนะยักษ์มีหลายแบบ
เออ เออเออ เออ
ยักษ์มีเยอะมากแต่ถ้ายักษ์อย่างนี้คือยักษ์ยามถือกระบองเนี่ยคือยักษ์ยามแต่ท้าวเวสคือ
เออ
มหาเทพ เนี่ยข้างหลัง
อืมอืมอืมผู้หญิงคนนี้จำได้ไหมเดินทางมายังไงติดต่อยังไง
น่าจะชลบุรีมั้งผมก็จำไม่ได้อาทิตย์แล้วแต่ว่าเขาสงสัยตัวเองว่าเขาโดนของไหมผมว่า
เออ อาการมันเป็นยังไงอะครับที่เขาบอกว่า
อาการก็เหมือนกับว่ามีอะไรเหมือนบางอย่างแทรกเมื่อไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บทสวดมนต์พญานาคชอบสวดมนต์
เออ
พญานาคถามว่าพญานาคเนี่ยจะไม่อยากบวชแต่ไม่ได้บวช
เออ
พญานาคเนี่ยชอบอะไรที่แบบคือเขามีจำศีลเนี่ยสัตว์ทุกชนิดมีจำศีลพญานาคก็จำศีลเหมือนกัน คือว่าสัตว์จำศีลคือพญานาคเนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่ชอบในบุญในกุศลแต่ว่าในภพภูมิที่เกิดเนี่ยไม่ใช่เป็นมนุษย์ไม่สามารถเดินมรรคผลนิพพานได้
อ๋อ เขาบอกไหมว่ากับคนอื่นเหรอเขาไม่เป็นหรอกแต่เขามาหาอาจารย์เนี่ยอยู่ๆเขา ออกมาถูกต้องใช่ไหมฮะ
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะผม อะไรที่ผมไม่ได้ถามแต่ว่าน่าจะมานั้นก็ออกมาสุดท้ายผมบอกว่าเฮ้ยหนู ไม่ได้โดนนะ
เออ
สุดท้ายเนี่ยมันคืออดีตชาติที่หนูเกิดมาอยู่ในเมืองบาดาล
อืม
สุดท้ายหนูก็กลับชาติมาเกิดคือการเวียนว่ายตายเกิด
อืม
มนุษย์เราไม่ใช่มีแค่มนุษย์มันมีหลายภพหลายชาติมันมีหลายเรื่องอะไรอะหลายมิติมากมาย
อืม ครับ เออ เอออาจารย์ก็เป็นคนตรงๆนะผมก็ถามอีกมุมหนึ่งบางมันก็จะมีบางคนบอกโอ้ยมันเลื้อยแบบเนี้ยขอโทษนะไร้สาระหรือเปล่าอย่างนู้นอย่างนี้อาจารย์คิดเห็นยังไงกับคนพวกนี้
ก็ไม่ต้องไปคุยกับมันช่างแม่งมันถ้าเกิดแม่มันไม่โดนก็จบ ถ้าแม่พ่อแม่ถ้าพ่อแม่ไม่โดนก็จบแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งพ่อแม่มันเป็นมันจะคิดว่าเออผีแม่งสำคัญเลย
เออเห็นอาจารย์ทำแบบนี้คนเขาอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นไปได้เหรอ ก็ไม่แคร์กับคนพวกนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ อย่างนี้เหรอ
ก็คือ4 ปีเนี่ยผมดังมาได้จากอะไรจากการกระทำ
อืม
มีใครทำอะไรผมได้หรอกคือผมทำดีคิดดีจบผมคือต้องการแสดงให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่มันลี้ลับเนี่ยมันอยู่จริง
อืม อืม เออ
ผมเป็นคนคนหนึ่งนะที่สามารถเอาตัวเองเนี่ยในยุคนี้สมัยใหม่ติดทีวีเนี่ยขึ้นมาอยู่ในโลกโซเชียลได้
อ่าอ่าอ่า เออ
ธรรมดาไหมล่ะ
ที่ผ่านมาขุนกวีเนี่ยทนกระแสมาเยอะแยะเลย ใช่ไหมฮะ
โอ้โหผมไม่เคยสนใจหรอกว่ากูเก่ง กูเจ๋งกูเฟี้ยวเนี่ย40 ล้าน ที่ผ่านมา
อืม
40 ล้านนะเว้ยที่แบบลองของมากูเนี่ยมันได้
ไอ้เมื่อกี้เนี่ยเขามาทำอะไรฮะเล่าให้ฟังหน่อยคือเขามาแล้วเขาได้ใช่ไหมฮะ
คือมาขอมาแก้บนแบบว่าขอยอดเพราะว่าธุรกิจเขากำลังจะพัง
อืม
แต่สุดท้ายโควิดอ่ะรู้อยู่โควิดธุรกิจกำลังพังสุดท้ายเนี่ย
อ่าอ่า
2,000 ชิ้นเขาได้10 ล้านเขาดีใจเขาสามารถเลี้ยงเขาต่อได้อันนี้คือความเฟี้ยวของกวีศรีว่าถ้าเกิดมึงรักกูมึงจริงใจ
ครับ
สิ่งที่ตอบแทนคือความดีแล้ว
อืม
มัน
บางคำพูดไม่ดีปุ๊บพี่ด่าเลย
ด่าเลย ด่าเลยบอกไอ้เหี้ยผมไม่ใช่อาจารย์ที่เอาใจคน
ครับ
แต่มึง รู้ว่าอะไรผิดชอบชั่วดี
สอนเขาในอีกแบบหนึ่ง
สอนเขาผมไม่ใช่พระนะคือเป้าหมายผมเนี่ยไม่ใช่ไปสู่นิพพานนะ
อ่า อ่า อ่า
กูยังเย็ดอยู่ ถูกป่ะชอบมากเลยกูยังแดกเหล้าอยู่ไอ้เหี้ยโคตรชอบเลยถูกป่ะแต่กู ไม่สามารถเอื้อมถึงนิพพานเพราะอะไรเพราะว่าผมยังติดกรรมบางตัวแต่สุดท้ายเนี่ยผมขอช่วยเหลือมนุษย์และสังคมให้มันเยอะที่สุดผมขอเป็นตำนานตายไปเป็นตำนานไม่ใช่ตายไปแล้วไม่เป็นที่อะไรเลยเข้าใจไหม
อ่า เออ เพราะ ในรูปแบบหนึ่งก็โอ้จะด่านู่นด่าเนี่ยแต่อีกมุมหนึ่งพี่ก็ไปช่วยคนแจกของ
ช่วยผมช่วยหมดแต่ว่าเนี่ยคนเรามองคนที่ภายนอกแต่ไม่เคยดูว่าเฮ้ยกูทำอะไรอยู่
อ่า อืมอืมอืม
สุดท้ายเนี่ย จี้กงเนี่ยมาเป็นอรหันต์คนตอบรับได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาตายไปแล้วคนเลยคิดถึงคำสอนเขาแต่ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยก็โดนด่าเหมือนกัน
ครับพี่ ครับ อืม
ผมเลยไม่ซีเรียสหรือว่าไม่ซีเรียสอะไรเพราะอะไรยุคนี้ ใช่ไหมทุกคนทุกระดับชั้นโดนด่าหมด
เออ เออ โอเคเยี่ยม โอเคขอบคุณมากครับ
ใช่ไหมโอเคนะดีนะ ถูกช่อง 8มาเห็นนี่เป็นขนมแล้วเห็นรถมาบอกไม่ต้อนรับเลย
เออพอดีว่าเห็นอุ้ยหลายคลิปมากครับแต่
ออก